I'm a Trumpster motherfucker.
I can't remember.
A Trumpster motherfucker.
สวัสดีครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงครับ วันนี้นะครับบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถเขาเรียกว่ารถภาคขนส่งแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังฮิตเลยไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือแฟลตอะไรพวกนี้นะครับที่ว่ามีการขนส่งบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคัน Ford ก็มีนะเขาเรียกว่ากระบะตอนเดียว ลูกค้าคนใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถไว้ก่อร่างสร้างตัวณตอนนี้ฮะกำลังยอดฮิตเลยค้าขายออนไลน์แล้วก็ต้องมีคันนี้ด้วย เดี๋ยวบอยพาไปดูว่าเป็นรุ่นอะไรกัน ด้านหลังนี้เลยครับ ครับรุ่นนี้ก็จะเรียกว่ากระบะตอนเดียวนะครับ Ranger Ford XL นะครับผมตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะ แต่ต้องแจ้งอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้นะครับมี 2 ระบบนะ มีแบบยกสูง 4x4 กับเป็นตัวธรรมดาขับ 2 นะครับ ตัวเตี้ยแบบนี้นะครับผม ไปดูกันสเปคมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะ ตัวนี้เป็นรถใช้งานนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นไฟ LED อะไรเลยนะครับ พร้อมกับกระจังหน้านะครับ ที่โดดเด่นในเรื่องของเป็นตัวดำเขาเรียกดำด้านนะดำด้านล้วนเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Ford ตรงกลางนะครับ ก็สวยอยู่นะเป็นรถใช้งาน ถัดมาด้านล่างก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็นช่องไฟตัดหมอก ตัวนี้ลูกค้าต้องใส่เพิ่มนะ หรือว่าจะแจ้งมาให้บอยใส่เพิ่มให้ก็ได้นะครับก็ทำรอไว้ให้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันว่าสเปคยางสเปคแม็กเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะ 16 นิ้วนะครับผมขนาดยางจะอยู่ที่2นะครับ70 R16 นะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะทั้งหมด5เส้นเนาะเพราะเราจะมีล้อสำรองก็เป็นกระทะเหมือนกัน ตัวนี้รถใช้งานอะอย่างว่ารถคือรถใช้งานก็จะเป็นแม็กกระทะนะ แต่โอเคแหละมันมากับยางดันลอปนะครับที่พร้อมใช้งานเลย หรือลูกค้าจะไปเปลี่ยนยางเป็นยางบรรทุกก็ได้นะครับผม โอเคมาดูด้านข้างก็จะเหมือนตัวลักษณะตัวเริ่มต้นทั่วไป ก็จะมีในเรื่องของโลโก้ที่เป็น 2.2 นะครับ มีสัญลักษณ์ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวเนาะไฟกระพริบด้านข้าง จะไม่ได้มาติดกับด้านบนนะ จะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของตัวหูช้างนะครับ ตัวหูช้างด้านนี้กระจกขนาดใหญ่ให้ นะครับ โดยรวมก็จะไม่มีอะไรมากจะพามาดูรถเฉยๆนี่แหละว่าตัวหัวเดี่ยวนะครับหรือตอนเดียวตัว Ford เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกในเรื่องของสเปคอีกอย่างหนึ่งด้านข้างตัวนี้นะครับ Ford นะครับได้ทำการเสริมแหนบพิเศษทำให้บรรทุกได้มากขึ้น อยู่ที่ 1.3 ตันนะตัวนี้หรือตัน 5 ลูกค้าจะบรรทุกเนี่ยก็สบายๆนะหรือว่าอยากได้ประมาณ 2-3 ตันเนี่ยก็ไปเสริมแหนบเอานะบอยแนะนำไปเสริมแหนบเอา นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 เติมดีเซลนะดีเซลจะเป็น B7 B10 B20 อะไรก็ได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของความกว้างนะครับระยะความยาวเนาะความยาวของตัวกระบะเนี่ยครับจะอยู่ที่2เมตรนะครับ2เมตร31 2เมตรประมาณ2เมตร31เซนนะครับความกว้างตัวนี้ก็อยู่ที่เมตร56นะครับ ของ Ford จะลึกอยู่นะจะลึกอยู่ที่51เมตร51เซนนะ ถามว่าบรรทุกได้เยอะไหมก็เยอะนะครับในเรื่องของความลึกนะครับ Ford จะเด่นในเรื่องของความลึกด้วยนะครับผม โอเคด้านท้ายก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวไฟเบรกที่มีลักษณะขนาดใหญ่นะครับเวลาเบรกหรือสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับรุ่นนี้จะไม่มีในเรื่องของกันชนท้ายนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นตัวเตี้ยกันชนท้ายจะไม่มีอยู่แล้ว นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะจบแล้วก็คือเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าตัวเตี้ยเนี่ยตัวเตี้ยหัวเดี่ยวเป็นยังไง โอเคขึ้นมานะครับในเรื่องของสัมผัสด้านในนะครับ ของ Ford ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าเป็นพวงมาลัย แบบ ไฟฟ้า 100% นะครับ จะไม่ใช่เป็นกึ่งน้ำมันนะทำให้ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยมีความคล่องตัวแม่นยำมากขึ้นผู้หญิงผู้ชายก็ขับได้เพราะว่าในรอบต่ำเนี่ยพวงมาลัยจะเบามากนะครับในรอบสูงพวงมาลัยก็จะหน่วงทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะจะไม่ไปฉุดกำลังเครื่องยนต์นะครับ ส่วนในเรื่องของพวงมาลัยก็จะมีเป็น multifunction นะครับก็เบาเสียงรับสายเข้าวางสายด้านนี้ได้เลยนะครับผมหน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด4นิ้วนะครับ นะฮะหน้าจอก็จะเล็กๆนะครับก็แต่ คุณภาพค่อนข้างที่จะ โอเคนะเพราะว่าสามารถบลูทูธได้ด้วยนะครับไม่ต้องมาเสียบสายนะครับผม แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะครับเป็นแอร์แบบ manual จะไม่ใช่แอร์ auto นะมีปรับพัดลมด้านนี้นะครับน้ำยาด้านนี้ นะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ12 โวลต์ช่อง USB ให้แล้วก็เป็นเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ลักษณะเกียร์ manual นะครับ6 speed จะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับผม โอเคผมอยากให้ดูเบาะนะครับเบาะด้านนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จริงแต่เบาะแล้วให้เป็นเบาะหนังนะสังเกตนะครับนี่ใช้งานไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีฝุ่นมีอะไรนะครับตัวนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยเพราะเป็นเบาะหนังนะครับ ส่วนในเรื่องของ ระบบล็อกนะครับ ระบบล็อกก็จะเป็นลักษณะ central lock ด้วยนะ ของตัว Ford ของเราจะเป็น central lock เวลาเปิดปิดฝาถังน้ำมันก็เปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดฝาน้ำมันตรงนี้นะ แต่เวลาไปไขตัวฝาถังอ่ะต้องใช้กุญแจอีกดอกหนึ่งนะ แต่แค่เปิดปิดเป็นแบบนี้ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าตัวเตี้ยอยากพามาดูในลักษณะในเรื่องของรถนะครับ กว้างยาวเป็นเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญดีๆลองโทรมาหาบอยชาโคได้ที่ 0645930055 หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวบอยจะทิ้งไลน์ไว้ให้ ในคลิปแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับบอยชาโคขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอีกเดี๋ยวคอยติดตามกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ